รู้ แต่เรายังไม่บอกมาหนึ่งท่านเชิญข้างบนได้เลยค่ะเชิญ
หนึ่งคน ผู้กล้านะครับ
เชิญเลยค่ะเดี๋ยวขึ้นทาง
เดี๋ยวอ้อมไปทางข้างหลังเวทีนะครับ
ท่านต่อไปค่ะอีกสองท่านค่ะขออาสาสมัคร
สองครับ
คนที่สามค่ะคนสุดท้าย
เป็นผู้กล้า
ผู้กล้าของอาครบแล้วค่ะเชิญขึ้นเวทีเลยค่ะ
สามครบแล้วฮะ เรียนแมคโครด้วยนะน่ะ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ
เอ๊ะ อีกหนึ่งท่านที่ฉันหายไปไหนแล้ว
อ้อมมาอยู่หรือเปล่า กำลังเดินทางมานะฮะ
อีกหนึ่งท่านของดิฉันหายไปไหนแล้วอ๋อโอเคมาแล้ว
นี่ครบแล้วเฉลยเลยครับเราต้องทำอะไรกันครับ
ค่ะ เราขอแนะนำตัวก่อน
อ๋อโอเคโอเคโอเคครับ
ชื่ออะไรคะแต้วค่ะ น้องแต้วนะ ค่ะเป็นคนนครสวรรค์ด้วย
เป็นคนนครสวรรค์อายุเท่าไหร่ครับถามอายุตลอด20เท่ากันเลยครับ ยังไม่มีใครแก่กว่าเลย
โอเคค่ะท่านต่อไปค่ะชื่ออะไรคะแปงค่ะ แปง
แต่ครับเรียนที่ไหนครับ
เกษตรค่ะ
เรียนที่มหาลัยเกษตรนะครับเรียนคณะอะไรครับ
เศรษฐศาสตร์
เศรษฐศาสตร์เรียนเก่งไหมฮะ ถามไว้ก่อน
จะไปล่อเขาหรือไงคะคุณ
ใช่เรียน sec เดียวกันด้วย
โอ้ย
โอ้ยผมอายเลยอะเพราะเรียนไม่เก่งไงแฟนคลับเรียนเก่งกว่าโอ้ย
นี่ไงก็มีคนช่วย guideline ติวเตอร์แล้ว
อ๋อโอเคครับชื่ออะไรครับ
ชื่อจิ๊บค่ะ
เป็นคนนครสวรรค์ใช่ไหมครับ
ชัยนาทค่ะ
เป็นคนชัยนาท
โอ้โหนั่งรถมาถึงนี่เห็นไหม
ว้าวอายุเท่าไหร่ครับ
27ค่ะ
17อายุเท่าไหร่ครับโทษ
อ๋อจะไม่ถาม
19ยังเด็กกว่าเราทั้งหมดอายุเท่าไหร่ครับ
อันนี้ไม่บอกได้ไหมคะ อันนี้ขอไม่บอก
มาเฉลยกันดีกว่าเราต้องทำอะไรกัน
ทีนี้เราจะให้ทั้ง3ท่านเนี้ยเลือกเสื้อผ้าในเคาน์เตอร์ไม่ว่าจะเป็นของ Getaway Arrow หรืออะไรก็ตามที่เป็นของ ICC ของเราในร้านโปรโมชั่นอย่างนี้เนี่ยก็มีนะคะให้เลือกเสื้อผ้า1ตัวเสื้อ1ตัวให้น้องนัทแล้วบอกเหตุผลว่าทำไมคุณถึงเลือกเสื้อตัวนี้ให้น้องใส่แล้วคิดว่าทำไมน้องถึงเลือกตัวนี้เพราะอะไรเหตุผลที่น้องจะเลือก
ในบริเวณนี้ ต้องเป็นเสื้อใช่ไหมไม่ใช่หยิบกางเกงมาเพราะบอกไม่อยากให้น้องใส่เสื้อ ก็เลยหยิบกางเกงมาอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหมเอาแค่เสื้อ
คุณอยากได้อย่างนั้นไหมคะเดี๋ยวดิฉันจัดให้
ไม่เอาแบบคือเป็นการชี้ชัดเจาะจง
เจาะจงไปเลยเอาแค่เสื้ออย่างเดียวค่ะแล้วบอกว่า
เป็นเสื้อ โอเค เหมือนสมมุติว่าถ้าเป็นคนซื้อเสื้อให้ผมใส่
เผื่อ ใช่อนาคตจะได้เป็นคนรู้ใจในการเลือกเสื้อผ้าให้น้องนัทอะไรอย่างนี้
ผมจะชอบใส่ตัวไหนอะไรอย่างงี้ง่ายมากลงไปแล้วก็เลือกกันได้เลย
ง่ายมากๆเดี๋ยวเราให้เวลาในการเลือกเชิญเลยพร้อมไหมคะ
พร้อมไหมฮะ พร้อมไหมฮะ
หน้ายังตื่นอยู่ ขอโทษนะคะดิฉันมาเพื่อ
ปรึกษาเพื่อนได้
ปรึกษาได้เดี๋ยว
คิดว่านัททิวจะชอบอันไหนชอบเสื้อตัวไหน
ลองดูได้เลยนะคะว่าเสื้อตัวไหนที่อุ้ยตัวนี้หยิบมาแล้วอุ้ยน้องนัทต้องชอบมาก
แล้วคือต้องบอกเหตุผลด้วยว่าที่เลือกเนี่ย่เพราะอะไรอาจจะเป็นเพราะคิดว่าผมชอบอะไรอะไรอย่างนี้ได้เลยประมาณนั้น
ใช ได้เนาะ
เอานะพร้อมไหม
เกมง่ายพร้อมนะ
แ 1 2 3 ลงไปเลยครับ
เริ่มนะคะ สร้างเริ่มเลยค่ะจับเวลา
กว่าจะอ้อมลงไป กว่าจะอ้อมลงไปนะฮะ
ค่อยๆลงไปอย่างช้าๆ
คือในบริเวณนี้ใช่ไหมครับ Arrow และ Getaway จะอยู่บริเวณนี้ทั้งหมด
ค่ะใช่แล้ว
อย่าเลยออกไป
อย่า
ให้อยู่แถวนี้เท่านั้น
อยู่ในบริเวณนี้
อย่าเลยออกไปเด็ดขาดนะครับ
ถ้าจะไปได้ก็เคาน์เตอร์ Getaway อยู่ทางด้านซ้ายมือด้านในดิฉันนะคะจะติดกับเคาน์เตอร์ครูเมโทรโพลิสอาจจะเป็นครูก็ได้ครูก็ได้อยู่
อ๋อ
เอ๊ะชี้แจงกันมากไปไหมคะว่าน้องนัทจะใส่อะไร
นี่คือทั้งหมดที่สามารถ
ใช่ค่ะยี่ห้อตามนี้ได้เลยนะคะ Arrow Getaway Cool BSC นะคะเลือกเสื้อผ้าให้น้องได้เลยนะคะเอ๊ะน้องเขาไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย
เขาลงไปเลือกหาอยู่คือแค่หยิบขึ้นมาใช่ไหมไม่ต้องซื้อจริงๆ
หยิบขึ้นมาเฉยๆ
<laughs> แค่หยิบขึ้นมา
ไม่น่าเมื่อกี้น้องเหงื่อตกมากเลยบอก
ต้องบอกน้องเขาด้วยไม่ใช่แบบ
เดี๋ยวต้องซื้อหรือเปล่า
อะไรอย่างงี้
ไม่ค่ะไม่ค่ะอันนี้เป็นเกมสนุกๆค่ะเรามาเล่นกันว่า
เดี๋ยวไปเข้าแถวต่อจ่ายเงินเพื่อเล่นเกมกับเรา
ใช่โอ้ยอันนั้นจะแบบลงทุนสร้างมากๆเลยนะคะตอนนั้น
ตอนนี้กำลังอยู่ไหนกันแล้วเนี่ยผมยังไม่เห็นเลย
เดี๋ยว นั่นสิคะน้องเราไปตามหาน้องกันดีไหม น้องไปไหนแล้วไหนน้องชูมือหน่อยสิคะน่าได้หนึ่งคนแล้วอ่ะคนต่อไปค่ะคนต่อไปได้แล้วขึ้นมาเลยค่ะ ขึ้นมาเลยค่ะเร็วนะคะเรามีเวลาจำกัดนะคะเราไม่ได้หาถึงเย็นนะคะน้องไปไหนแล้วคะไปถึงเคาน์เตอร์
หายไปไหนแล้วล่ะ
Getaway หรือเปล่า
หนึ่งคน
สองคนแล้ว
สองคน
สองคนแล้วสอง
อันนี้ที่ปรึกษาเหรอ เมื่อกี้เหมือนมาด้วยกัน ไหนมีอีกคนนึงอะ
ไม่รู้ปฏิเสธกันทันทีเพราะว่าเผื่อไม่ชนะ
อ๋ออีกคนนึงล่ะ
ไปไหนแล้วอะคะอีกคนนึงหนีกลับบ้านไปแล้วปะคะ อ๋ออยู่นู้นอยู่นู้นทางด้านนู้นค่ะนู่นมาแล้วมาแล้วโอ้ ค่อยๆใจเย็นๆค่อยๆลง
มากันแล้วทุกคนหยิบ twist shirt กันมาหมด
เพราะอะไรอะเขามีอะไรเป็นพิเศษ
ก็ภาพจำบิดกันเมื่อกี้ไง จำติดตาเลยต้องไปหยิบมาเฉพาะนี้
ต้องเป็นทวิตเชิ้ตอะไรอย่างนี้
มาแล้วแต่ละคนนะครับ3 คนครบถ้วน
เดี๋ยวเดินด้านหน้า
สัมภาษณ์ไหม
สัมภาษณ์
เพราะอะไร
เอา
พี่สัมภาษณ์เดี๋ยวผมเป็นคนยืนฟังเลยว่าเพราะอะไร
ห้ามลำเอียงนะ
ทำงานกันง่ายๆเบาๆยืนฟังเฉยๆเลย
ห้ามลำเอียงนะคะ
ไม่ลำเอียงครับ
เดี๋ยวมายืนตรงกลางค่ะไม่ใช่ ทำไมถึงเลือกเสื้อตัวนี้คะ
ขยับขึ้นมาหน่อยไหมครับดูจะ
เขากลัวดิฉันหรือเปล่าเนี่ย เขาคิดว่าพี่เขาใส่แล้วเท่ค่ะ เขาคิดว่าพี่เขาใส่แล้วเท่หยิบไซส์อะไรมาคะ หัน
หันข้างหน้าเลย
ให้คนดูหน่อยอะหันให้คนดูหน่อยนะคะสีฟ้าอ่ะน้องนัทเก็บไว้ก่อนยังไม่พูดอะไรนะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ในใจหยิบไซส์อะไรมาให้พี่เขา
โอเค
หยิบไซส์ L มาเดี๋ยวเราดูไซส์ด้วยนะเราดูหลายๆอย่าง
จริงเหรอดูขนาดนั้น
ไม่ได้หรอกเราต้องดูความใส่ใจไงคุณไม่ได้เลยอ่ะหยิบไซส์ L คิดว่าพี่เขาใส่แล้วเท่มีอะไรอย่างอื่น
ทำไม ไม่บอกพวกเขาตั้งแต่แรกล่ะเขาก็แบบไปหยิบแบบมาอย่างเดียว
อ้า ว ไม่ได้ไม่ได้เราต้องมีแบบว่านะ
แต่ว่าเท่าที่ดูก็น่าจะใส่ได้หมดทุกตัวแหละฮะ
เดี๋ยวให้ลองใส่ดูไหมคะจะได้รู้ว่าใส่ได้ไหม
เหตุผลคือเท่อย่างเดียว
มีอย่างอื่นไหมคะ
คิดว่าใส่แล้วน่าจะเท่
ใส่แล้วน่าจะเท่อะ
โอเคเก็บไว้ในใจครับ
เก็บไว้ในใจ ทำไมถึงเลือกตัวนี้
ที่เลือกตัวนี้ก็เพราะว่าอยากดูอย่างชื่อสีเสื้อนะคะ เป็นสีดำเพราะว่าพี่นัทอะเป็นบุคคลที่แบบน่าค้นหาสีดำอะมันจะเหมาะ แล้วก็สีที่เลือกแขนสั้นเพราะแบบแบบมีกล้ามอะไรอย่างเงี้ยก็ให้โชว์
เด็ก
โทษนะคะ
เด็กเกษตรเนี้ยแหละฮะ
ไม่ใช่คุณคะคุณใส่เสื้อแขนยาวเขารู้ด้วยว่าคุณมีกล้าม
ตอนนี้คุณรู้กันทั้งประเทศแล้วล่ะพี่
เอาเหรอคะ
ใช่
อีกอย่างหนึ่งก็คือเลือกมาให้พี่นัทด้วยใจ จริงๆ
<laughs> โอ
อ๋อ
้
คนนี้แรง
แรง
แรงนะจาก
ฮะ